สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ ER Diagram ระบบขายสินค้าร้านยายสุนีนะคะ 1. Entity มีทั้งหมด 5 Entity 1. ลูกค้า Customer ใช้เก็บข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้า ซึ่งจะมีรหัสลูกค้า ชื่อลูกค้า ชื่อเล่น เบอร์โทรศัพท์ 2. พนักงาน Sale ใช้เก็บข้อมูลพนักงาน จะมีรหัสพนักงาน ชื่อพนักงาน เบอร์โทรศัพท์ วันเกิด และอายุ 3. ประเภทสินค้า Type Product ซึ่งจะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับประเภทสินค้า ซึ่งจะมีรหัสประเภทสินค้า ชื่อประเภทสินค้า 4. สินค้า Product ใช้เก็บข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า จะมีรหัสสินค้า ชื่อสินค้า ราคาสินค้า จำนวนสินค้า 5. ใบเสร็จ บิล ใช้เก็บข้อมูลเกี่ยวกับใบเสร็จ จะมีรหัสใบเสร็จ วันที่ออกใบเสร็จ รหัสพนักงาน และยอดรวมทั้งหมด 2. หน้าที่ของระบบงาน Business Function รายละเอียดของการทำงานและข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ข้อสมมติฐาน Business Rules ของงานต่างๆ ร้านของชำยายสุนี เป็นร้านขายสินค้า ต้องการพัฒนาระบบงานฐานข้อมูล เพื่อจัดเก็บข้อมูลโดยระบบที่สร้างต้องสามารถรองรับการทำงานด้านต่างๆของร้าน โดยมีขอบเขตการจัดเก็บข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้าของร้าน พนักงาน จัดแบ่งประเภทสินค้า สินค้า และการออกใบเสร็จให้กับลูกค้า โดยมีรายละเอียดข้อมูลดังนี้ 1. ข้อมูลลูกค้า ประกอบด้วย รหัสลูกค้าที่ไม่ซ้ำกัน ชื่อลูกค้า ได้แก่ คำนำหน้าชื่อ ชื่อ นามสกุล ชื่อเล่น เบอร์โทรศัพท์ 2. ข้อมูลพนักงาน ประกอบด้วย รหัสพนักงานที่ไม่ซ้ำกัน ชื่อพนักงาน ได้แก่ คำนำหน้าชื่อ ชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ วันเกิด อายุ 3. ข้อมูลประเภทสินค้า ประกอบด้วยรหัสประเภทสินค้าที่ไม่ซ้ำกัน ชื่อประเภทสินค้า 4. ข้อมูลสินค้า ประกอบด้วยรหัสสินค้าที่ไม่ซ้ำกัน ชื่อสินค้า ราคาสินค้า จำนวนคงเหลือ และ 5. ข้อมูลใบเสร็จ ประกอบด้วย หมายเลขใบเสร็จที่ไม่ซ้ำกัน วันที่ออกใบเสร็จ ยอดรวมทั้งหมด ข้อกำหนดของร้านของชำยายสุนีมีลักษณะดังนี้ 1. ในการขายสินค้าให้กับลูกค้า ร้านจะออกใบเสร็จรับเงินเพื่อยืนยันการขาย โดยในหนึ่งใบเสร็จสามารถระบุรายการสินค้าที่ซื้อได้หลายรายการ และระบุจำนวนที่ซื้อแต่ละรายการ ราคารวม ซึ่งหาได้จากการคำนวณจากราคาสินค้า 2. ในการออกใบเสร็จรับเงิน จะมีพนักงานเป็นผู้ที่ยืนยันการขายในแต่ละครั้งเสมอ 3. ER Diagram โดย ER Diagram นี้จะมี Activity ทั้งหมด 5 Activity ด้วยกัน และมีความสัมพันธ์ระหว่างกัน ประเภทสินค้าและสินค้ามีความสัมพันธ์แบบ 1 ต่อ n ซึ่งหมายถึงประเภทสินค้า 1 ประเภท จะมีสินค้าได้หลายสินค้า ในขณะที่สินค้าแต่ละชนิด จะมีประเภทสินค้าได้แค่ 1 ประเภท สินค้าและใบเสร็จมีความสัมพันธ์แบบ n ต่อ m ซึ่งหมายถึง สินค้า 1 ชนิด สามารถมีรายการสั่งซื้อได้หลายใบเสร็จ เช่นเดียวกันกับ 1 ใบเสร็จ สามารถมีรายการสั่งซื้อสินค้าได้จำนวนหลายสินค้า พนักงานและใบเสร็จมีความสัมพันธ์แบบ 1 ต่อ n ซึ่งหมายถึงพนักงาน 1 คนสามารถออกใบเสร็จได้หลายใบ ในขณะที่ใบเสร็จ 1 ใบ สามารถมีพนักงานออกให้ได้เพียง 1 คน ใบเสร็จและลูกค้าเป็นความสัมพันธ์แบบ n ต่อ 1 ซึ่งหมายถึงลูกค้า 1 ท่าน สามารถรับใบเสร็จได้หลายใบ แต่ในขณะเดียวกัน ใบเสร็จ 1 ใบสามารถออกให้ได้แค่ลูกค้า 1 คน 4. แปลง ER Model เป็น Relation Schema ตารางข้อมูล ในภาพเราจะมีตารางประเภทสินค้าและตารางสินค้า ซึ่งตารางสินค้าจะต้องได้มาจากรหัสประเภทสินค้า ซึ่งมีความสัมพันธ์แบบ one to many ซึ่งเวลาแปลงก็จะแปลงประเภทสินค้า เป็นรหัสประเภทสินค้าและชื่อประเภทสินค้าตามปกติ แต่ตารางสินค้าจะต้องเอารหัสประเภทสินค้าเข้ามาด้วย และนำมาเป็น primary key ร่วมกัน ดิฉันนางสาวศศิกานต์ ทองจันทร์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ